โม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 มาเร็ว โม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  โอ้หลายตัวหนู มาเลยครับ แม่หมูไปคลอดในป่าหลายวันนะ วันนี้ก็พาลูกกลับบ้านแล้วครับ ลูก4ตัว มีสีขาด้วยครับ กลับไปเร็วไป กลับไป ไม้มันว่วงตั้งอยู่ มันวันตั้งมีเก้า นี่ครับ พ่อมันเป็นหมูป่าแต่นะครับ ไม่ยอมข้าวอ่ะ ไป เอา ดูไปนะครับไปข้างในดูไป เดี๋ยวหลบก่อนครับมันดุนะครับ มันดุ มันดุนะครับเข้าใกล้ไม่ได้นะ ปกติเข้าใกล้ได้แต่ว่านี้มันมีลูกอ่อนนะ ตัวนี้มันกัดจริงๆครับ มันรู้อ่ะครั้งมันไม่ยอมเข้า นี่ครับ สงสัยมันจะรู้นะครับว่าถ้าเข้าก็โดนขังนะ มัน ก็เลยไม่ยอมเข้านะครับ ตัวนี้มันดุมากเลยนะครับ มันห่วงลูกครับ นั่นนะครับ ถ้าลูกมันร้องนี่ทุกอย่างจบครับ ไม่ยอมเข้าคอกครับ สงสัยจะคลอดหลายตัวนะครับแต่ว่ามันตาย เพราะว่าฝนตกหนักด้วย ไม่ยอมเข้าครับปกติมันจะเข้าง่ายๆครับ ยังต่อยอีกครับมันห่วงลูกมันกลัวเราจะทำอะไรลูกมัน มันไม่ยอมเข้า เราใกล้ลูกมันเกินไป ไม่ยอมเข้านะครับไม่ยอมเข้า ไหนรอบเบอร์ เมียแต่ว่าข้าวหมดแล้ว อ๋อ เดี๋ยวไปเอาอาหารครับ ข้าวเดียวไหมมันลูกมันตัวโตกินหมดเลยครับ แม่ไม่ยอมเข้าเดี๋ยวไปเอาอาหารมาเพิ่ม ข้าวแก่ลุกไม่ได้เลย เดี๋ยวให้พี่ชายไปเอา อาหารหมูครับ ปกติกับผมมันจะคุ้นมากครับ แต่ว่าถ้ามันลูกอ่อนอย่างนี้ ใครก็หมดสิทธิ์ครับตัวนี้ดุ ดุมาก สังเกตดูนะครับพอมันเอาหัวเข้าไปได้ในคอกได้ลูกมันก็จะร้องแล้วมันก็ห่วงลูกมันก็ถอยหลังกลับออกไปจากคอกอีก เราไม่มีโอกาสได้ไปปิดประตูนะครับ หลายคนบอกว่าไปกลัวอะไรแค่หมูนะครับ คนส่วนมากไม่เคยโดนหมูป่ากัดนะครับก็ไม่รู้ว่า ฤทธิ์มันเป็นยังไงนะครับ ผมขอบอกเลยว่าหมูป่ามันสู้ใจขาดนะครับมามันกัดแล้วนะมันไล่จนเรา จนมุมเลยครับมันไล่ต้อนเลยนะครับ แม่หมูตัวนี้เป็นแม่หมูที่เกิดจากแม่หมูบ้านนะครับ ผสมกับพ่อหมูป่าออกมาเป็นแม่หมูนะและส่วนลูกหมูนะครับตัวเล็กๆที่เห็นนั้นก็คือ แม่หมูตัวนี้ครับ ไปผสมกับหมูป่าในป่านะครับเพราะว่าที่บ้านผมไม่มีหมูตัวผู้นะครับ เลี้ยงแบบปล่อยให้มันออกไปผสมตัวผู้ในป่าเองนะเป็นหมูป่าแท้ๆนะครับตัวพ่อนะ ก็ มีลูกสีขาวออกมาตัวนึงครับรอบนี้ เดี๋ยวรอพี่ชายไปเอา อาหารหมูแป๊บนะ ปกติจะให้กินผักนะครับแต่ว่า เวลาแม่หมูคลอดลูกใหม่เราต้องบำรุงแม่หมูครับก็ต้องลงทุนกันหน่อยครับซื้ออาหารให้มัน เมื่อกี้เอาผักมาให้มันกินนะครับแล้วก็ มันไม่ยอมเข้าไปในคอกนะ ก็เลยต้องไปเอาอาหารแม่หมูมาอาหารมาเพิ่มนะครับล่อให้มันเข้าคอก มันจะกลับไปที่บ้านครับ มันจะกลับไปที่บ้าน เอาจริงๆคอกแค่นี้ไม่สามารถขังมันได้นะครับถ้ามันเอาจริงนะ วันก่อน ผมก็ขังไว้นะครับ วันที่มันปวดท้องจะออกไปคลอดลูกนะมันก็พังคอกออกไปได้เฉยๆเลยนะครับ แต่ถ้ามันอารมณ์ดีอะไรนะคอกแค่นี้ก็ ขังได้สบายครับแต่ถ้ามันโกรธครับคอกแค่นี้ครับ ไม่เหลือครับมันพังแป๊บเดียวไปได้เลยครับ เดี๋ยวรออาหารจากพี่ชายแป๊บนะ พี่ชายไปเอาอาหารหมู นี่ครับมันหวงลูกมากเกินไปนะครับ ทำให้เราทำงานลำบาก นี่ครับ เข้าใกล้ไม่ได้นะครับแม่หมูตัวนี้ เป็นแม่หมูที่ดุที่สุดตั้งแต่ที่เคยเลี้ยงมาหลายปีนะครับ ตัวนี้ดุมากครับดุที่สุด ตั้งแต่ที่เคยเลี้ยงมานะ นี่ครับ นี่ลูกตัวเล็กครับ ก็เข้าใกล้มากไม่ได้ครับมันดุ นั่น เข้าใกล้ก็หันมาเลยครับ ถ้าคนเคยดูคลิปอื่นนะครับ คลิปอื่นที่เห็นเขาเลี้ยงหมูป่าก็จับกันง่ายๆนะครับ ต้องบอกว่าหมูเขาไม่ค่อยดุนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ เลเวลความดุนี่สูงมากครับ มีสีขาวนะครับ ไม่รู้ออกมาได้ยังไงนะครับ ทั้งที่ผสมกับหมูป่านะครับ ก็มีลูกหมูสีขาวออกมาด้วย พี่ก็ไปเอาอาหารมาแล้วครับ แล้วก็ไปต้อนวัวออกจากคอกด้วย มันน่าจะออกหลายตัวครับ แต่ว่าไม่รอดนะครับ เพราะฝนตกหนัก เราไปเอาเองก็ไม่ได้ครับ เพราะมันไปเกิดในที่ที่เขาเลี้ยงช้างนะครับ เพราะเราเข้าใกล้ไม่ได้ ช้างก็อันตราย แม่หมูป่าก็ดุครับ เดี๋ยว เอ็กเซ่นี่
เหี้ยร่างขึ้นมาไปดู
อ๋อเทนี่ ยกเลย
ตักนี่เดี๋ยวตักไปก่อน เดี๋ยวมันดิ้นก่อน
อาหารครับ วันนี้ได้กินอาหารไม่ผสมอะไรเลย มันหิวจัดนะครับ เดินตามใหญ่เลย ตักไส้เหรอ
เออตักไป
ไปนี้เลยเหรอ เอาเข้าไป ให้มันเข้าข้อครับ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มันตามแต่ตั้งข้าวอย่างเดียวเลย โยนตั้งข้าวในคอก <laughs> ใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เมื่อนเยอะเลย
ไม่ก็
ไม่ยอมก้าว
เฮ้ย
บาพูดเหรอ เข้าไปเข้าไป
เดี๋ยวคุยต่างนี่ว่ากันนะ
ตานี่ ลำเชือกไปคนนี่
โอ้ยกินจัด
หลังเต้นนี่ตรงนั้น เอากูไม่เคยทุกเดียว มีเต้น
ไอ้ก็ลาว
จะไปแล้วไปแล้ว โมโม่อย่าเพิ่งไป ลำเชือกไป มันข้าวยากปกติมันข้าวหายนี่ของ แต่รอบนี้มันข้าวยากจังวะ
แต่เดี๋ยวก็ไปเกิดเต้นได้
โอ้ยแล้ว โดน มีลังแตนด้วยครับโดนแล้วเมื่อกี้ ปกติมันจะเข้าเลยนะครับวันนี้มัน แม่หมูผิดปกติมากครับไม่กล้าเข้าคอกนะกลัวโดนขัง มันหิวจัดนะครับแต่ว่าไม่ยอมมา ไม่ยอมเข้านะครับ พี่ชายก็ล่อใหญ่แล้ว
ก่อนดูถึงมาเก้า นั่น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 
จะกัดแล้วครับจะกัดแล้วครับจะกัดแล้ว
ไหนวะ
มันเป็นลำบัวเลยมันก้าวเองเดี๋ยวกูปิดเอง ทำยากมากครับมัน ไม่ยอมเข้า แต่
หลวงว่ามันกินตะกิ๊ดคนเลยอันนี้นะ
เนี่ยมันไม่ไก่จอบนี่ถ้าไม่ไก่จริงๆมันไม่ไก่จอบนี่ เอาหัวเข้าไปแล้วครับ ไม่ก้าว
ปิดต่อได้ ปิดให้ปวันคนเดียวมาปิดตัน
นี่อันนี้
นี่อย่างนี้ เดี๋ยวมันก็ตั้มเลยนี่
เอามือวันนี้ละเดี๋ยวกูปิดตาเนี่ย ปิดเลยครับ
แต่ว่า
ปิดข้อก่อนครับปิดข้อก่อนครับ เรียบร้อย
งั้นกูมาเลยมั้ง
นี่อันนี้อันบนเพื่อน เอาตัวนู้นอยู่นอกลายหยัดไหม อยู่ในกอกี่ตัวนู้นซ้ำ ไอ้ยะ
ได้ได้ ปืนนั่นดีกว่าคนนะ
เข้าไม่ครบอ๋อนู่นแมนมาเลยนะ เปิดไม่ได้ก็ เข้าไม่ครบครับ ต้องไปไล่ครับต้องไปไล่ นี่ ตัวนี้ตัวโต เก็บไปด้านเดียว นี่ครับไอตัวนี้ไม่ยอมเข้าคอกครับ อีกแล้วครับ เข้าแล้ว ฮะ
ตัดใบไม้มา
มาพูดเสือนี่ก่อนดิ พูดเสือได้ไหม อันนี้ต้องพูดเสือไม่พูดเสือเดี๋ยว
นี่อย่างเลยนะหรือใจนั่น
เรียบร้อยครับ นี่มาดูลูกหมูกันต่อครับ ออกมาแล้วครับ นี่ครับ อุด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  โอเคครับแค่นี้นะครับสำเร็จครับภารกิจเอา แม่หมูเข้าคอกครับ15 นาที